โอ้ลากลากลาก โอ้โหกระสูบครับ เข้าเต็ม อือ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Trangkhe Fishing นะครับ อี พี นี้เราก็มา หาน้องปลากระสูบน้ำไหลเช่นเคยนะครับ ก็จากที่เห็นบรรยากาศก็คือฝนตกมาตลอดเลยนะครับนี่ฝนเพิ่งขาดสายนะฮะ ผมก็เลยลองมาหาตีปลากระสูบหลังฝนดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า นี่ก็อยู่ในระหว่างทางที่จะเข้าหมายนะฮะ เราอาจจะต้องขับผ่านปันจันตอกเสาเข็มนี่ไป สักหน่อยหนึ่ง เขาจะให้เราผ่านหรือเปล่า ไหนเอ่ย ได้ได้ได้ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเราก็ขอให้เราผ่านนะครับท่านผู้ชม นี่คือเป้าหมาย ที่เราจะมาตกปลากระสูบในวันนี้ ปลากระสูบหลังฝน จังหวัดตรังนะฝนตกมาติดต่อกัน หลายวันแล้วนะท่านผู้ชม ขาดสายบ้างบางช่วงแล้วก็ตกต่อ จากบรรยากาศที่ท่านเห็นนี่ก็จะเห็นเลยฮะว่ามันค่อนข้างที่จะ ตึ๊บ ท้องฟ้าก็ตึ๊บ โอ้ลื่นครับลื่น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 นี่ฮะ โอ้ ใช้ได้ น้องนูของเราไปได้สบายครับ นี่ เรียบร้อยครับเรามาถึงหมายของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ารถที่ผมเอามาคือรถอะไรนะฮะนี่ครับ นูรุ่นแรกเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ยางน้ำนะครับ นี่ หน้าหลังนะครับต้องใส่ยางน้ำไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ เราเข้าหมายไม่ได้นะครับนี่ฮะ ยางน้ำนะครับไป ลองไปดูหมายกันนะครับว่า จะมีความน่าตื่นเต้นแค่ไหนสำหรับวันนี้นะครับน้ำข้นๆฝนตกๆด้วยนะฮะ นี่ครับ นี่คือหมายของเรานะฮะ ยาวไกลๆเลย มานี่เราจะลองไล่ตกตรงนี้เล่นๆดูนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า จะมีผลงานไหม บรรยากาศน่ามีผลงานเหลือเกินนะฮะ น้ำแม่งโคตรข้นเลย ลอง เช็คเรตติ้งดูก่อน ได้นะครับไม่รู้ปลาน้อยอะไรนะฮะ ปลาจิ๋วปลาจิ๋วตัวแรก ไอ้ใหญ่ปลาไอ้ใหญ่ โอ้ยปลาอะไรเนี่ยปลดล็อกปลาอะไรเนี่ย อืมล่วงครับ ปลาซิวเหรอ ซิวน้อย ออกมาลูกเดี๋ยวจะปล่อย เอาเอาเอา ปลาอะไรไม่ทราบนะครับ ปลดล็อกตัวแรก ถ่ายรูปเก็บสักหน่อยก่อนปล่อย ปล่อยนะครับอย่าไปบอกเพื่อนละ ไปละไปละ รูปปลาอะไร ไอ้ปลาซิวแน่เลย ไปเลย โดนตัวเดียวหายทั้งฝูง หลังจากลองไล่ตรงนี้ดูแล้วนะครับ ได้ปลาซิวหรือปลาจิ๋วมาตัวนึงก็เงียบนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกที่นะครับ ลองไล่ๆกลับไปในคลองนี้นะฮะ ไล่ย้อนไปดู ลองอุ้ยเจ็บลองดูหมายนี้ดูนะ ไม่ไปดู ขยับมาหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะลองมาไล่สปูนดูบ้างนะฮะ เหมือนน้องปลาเขาไม่ค่อยชอบเหยื่อผิวน้ำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาใช้ เหยื่อสปูนดูนะครับอันนี้เป็นของรัวแลนนะครับ ขนาด สองจุดสาม กรัม ที่เห็นน้องปลาเขาว่ายเลาะตะลิ่งอยู่แต่เราตีป๊อปใส่แล้วเขาไม่เอานะฮะ เราจะลองดูว่า จะได้ผลหรือเปล่า ลองขุดๆดูอีกสักแป๊บ สำหรับวันนี้ผมก็ใช้คันของ Y-Stream นะครับ หกฟุตนะครับ สามขีดหกสองท่อนนะครับ น้ำหนักเหยื่อก็อยู่ที่ หนึ่งขีดแปด นะครับ ถูกเปล่าดูดิ ใช่เลยครับ ก็ลอง เทสดูนะฮะ ว่าจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ สำหรับเจ้าคัน Y-Stream โอ ทู คันนี้นะครับ เวทน่ารักน่ารัก สามขีดหกสองท่อน หกฟุต นะครับ แล้วก็ รัวเวทนี่ก็อยู่ที่ หนึ่งขีดแปด นะครับ โอ้ลากลากลาก ปลาอะไรวะ โอ้โหกระสูบครับ บิ๊กกระสูบครับ ลองบอส โอ้ เข้าเต็ม คอ เข้าเต็มคำเลยสงสัยได้แกงตัวนี้ โอ้ย เข้าเต็มนะครับท่านผู้ชม ยอมยัง สงสัยได้แกงแน่เลย เข้าเต็มลำนะครับท่านผู้ชม เข้าเต็มลำ เต็มครับ วิทำว่าทำไมมันวิ่งไม่แรงครับ ลึกสุดใจครับท่านผู้ชม โอ้ใจเย็นเดี๋ยวจะปลดให้ สุดใจ ทีแรกก็ว่าจะปล่อยนะครับ แต่ดูอาการแล้วน่าจะไม่รอดกับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเขากัดเข้าไปลึกมากนะครับเกี่ยวถึงเหงือกเลยก็น่าจะให้กับทีมงานนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียของนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชม Trangkhe Fishing เป็นอย่างดีเสมอมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะพาท่านไปไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่พาไปแน่นอน ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ